เป็นทรงขากระบอกนะคะ ตัวนี้ทำอยู่ที่ซิปหลังนะคะ กระเป๋าเฉียง ทำไซส์เอว 32 นิ้ว สะโพก 40 เป้า 26 ใต้ขอบนะคะ ปลายขา 18 ครึ่ง ความยาว 38 รวมขอบจากข้างบนลงมาเลยนะคะ ขอบประมาณ 1 นิ้วกับ 1 กระเบียด มาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษนะคะ วัดเข้ามาเลย 5 นิ้ว 5 นิ้ว 5 นิ้ว ได้แล้วตีเป็นเส้นกลางเป้า จากริมบนลงมา 2 นิ้ว 2 นิ้ว ตีเป็นเส้นเอว จากเส้นเอว เราจะหาเป้านะคะ เป้า 26 ใต้ขอบ แบ่งครึ่ง 13 นิ้ว ทำเป้าสวยๆนะคะ ลบไป 2 นิ้วครึ่ง ได้อยู่ที่ 10 นิ้วครึ่ง จากเส้นเอว วัดลงมาค่ะ 10 นิ้วครึ่ง 10 นิ้วครึ่ง ตีเป็นเส้นเป้า จากเส้นเป้านะคะ เราจะหาเส้นสะโพก วัดขึ้น 2 นิ้วครึ่ง 2 นิ้วครึ่ง ตีเป็นเส้นสะโพก เราจะหาสะโพกนะคะ สะโพก 40 หาร 4 ได้ 10 นิ้ว วัดมาค่ะ 10 นิ้ว ชิ้นหน้ายังไม่บวกนะคะ จะไปบวกอยู่ที่ชิ้นหลัง ตีตรงๆมาก่อนค่ะ ดูในส่วนของเป้ายื่น นิ้วครึ่ง จากมุมนี้นะคะ นิ้วครึ่ง สูตรการหาเป้าของแต่ละไซส์นะคะ ช่างมีลงไว้ EP ที่ 307 จากมุมขึ้นมา 1 นิ้ว โค้งเป้าหน้าค่ะ เราจะแบ่งเส้นกลางหน้าขานะคะ จากเป้ายื่นกับสะโพก จับแบ่งครึ่งค่ะ ได้แล้วเราก็จะตีตรงๆนะคะ แต่ถ้ากลัวแนวไม่ตรงก็วัดค่ะ จากเส้นกลางเป้านะคะ 4 นิ้วกับ 2 ขีด หรือ 4 นิ้วกับ 1 กระเบียดนะคะ 4 นิ้วกับ 1 กระเบียด ได้แล้วตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้าขา สำหรับวางเกณฑ์ผ้านะคะ ผ้าจะได้ไม่บิดนะคะ เส้นกลางหน้าขา ความยาวกางเกง 38 รวมขอบ 1 นิ้วกับ 1 กระเบียดนะคะ หักทิ้งไป ก็วัดเลยขึ้นมาที่เอวได้เลยค่ะ 1 นิ้วกับ 1 กระเบียด ก็ลงมาเลยค่ะ 38 ตีตรงๆมาค่ะ เป็นเส้นกางเกงยาวนะคะ เราจะหาเอวเข่า ถ้าเพื่อนๆวัดไว้นะคะ จากเอวนะคะ ลงมาถึงเข่าวัดลงมาได้เลยนะคะ 20 21 แล้วแต่ความสูงนะคะ ถ้าไม่ได้วัดไว้จากเส้นเป้า กับเส้นปลายขา จับแบ่งครึ่งค่ะ ติ๊กไว้นะคะ แล้ววัดขึ้นมา 2 นิ้ว ตีมาค่ะ เป็นเส้นเข่า ดูในส่วนของปลายขานะคะ ปลายขา 18 ครึ่ง จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ได้อยู่ที่ 9 นิ้วกับ 2 ขีดนะคะ 9 นิ้วกับ 1 กระเบียด ทำชิ้นหน้าลบไปครึ่งนิ้วค่ะ ได้อยู่ที่ 8 นิ้ว 3 กระเบียดนะคะ จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ได้อยู่ที่ 4 นิ้วกับอีก 3 ขีดนะคะ วัดมาเลยค่ะ 4 นิ้วกับอีก3ขีด ตรงเข่านะคะ ไม่ได้เป็นขาตรงทีเดียวนะคะเป็นออกกึ่งกระบอก18 นิ้วครึ่งบวกไป1นิ้วก็ได้ค่ะเป็น19 นิ้วครึ่ง หรือจะใช้18 นิ้วครึ่งได้เลยนะคะ19 นิ้วครึ่ง จับแบ่งครึ่ง9 นิ้ว3กระเบียดลบไปครึ่งนิ้วทำชิ้นหน้านะคะลบไปครึ่งนิ้ว ได้อยู่ที่9 นิ้วกับ2ขีด จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ได้4 นิ้ว ครึ่งกับอีก1ขีดนะคะ4 นิ้วกับอีก5ขีดวัดลงมาเลยค่ะ ในส่วนนี้เท่ากันนะคะ ในส่วนนี้เท่ากัน ได้แล้วตีมาเลยค่ะ โค้งเป้าหน้าค่ะ ด้านข้างโค้งขึ้นมาเลยนะคะ ใช้ปลายหางๆเนี่ยค่ะ ได้ในส่วนนี้เราหาเอวค่ะ เอว32 นิ้ว หาร4นะคะ8 นิ้ว จากเส้นกลางเป้านะคะเราวัดเข้ามาครึ่งนิ้ว ตีมาที่เส้น สะโพก วัดลงครึ่งนิ้วนะคะ เอวด้านหน้านะคะ เราวัดมาเลยค่ะ8 นิ้ว บวกเกตเป็น1นิ้วเท่ากับ9 นิ้ว จุดนี้นะคะ9นิ้ว ได้แล้วเราโค้งสะโพกมาเลยค่ะ อันนี้แต่งให้เขากลมกลืนกันนะคะ กระเป๋า จากด้านข้างวัดเข้ามานิ้วครึ่ง ถ้าไซส์เล็กนิ้วก็เบียดได้นะคะ6นิ้ว ใช้ไม้โค้งค่ะ ให้เขามีโค้งนิดนึง เราทำเกล็ดไว้ที่1นิ้วนะคะ แบ่งมาค่ะ ข้างละ ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว ความยาวของเกล็ด4นิ้วครึ่ง ได้ในส่วนนี้นะคะ เราพับเกล็ด โค้งเอวด้านหน้านะคะ เอวด้านหน้าเราจะใช้เส้นนี้แล้วนะคะ เส้นนี้เราไม่ใช้ เวลาวัดเป้าเราก็จะแค่ตรงนี้นะคะ เป้าหน้าเนี่ย ชิ้นหน้าเรียบร้อยนะคะ ความลึกของกระเป๋า ส่วนมากจะ12นิ้ว ประมาณนี้นะคะ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณเส้นหน้าขาเนี่ยค่ะ จุดนี้จุดกระเป๋าเนี่ยลงมาประมาณ2นิ้ว แล้วก็โค้ง ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นกระเป๋า ดูในส่วนของชิ้นหลัง ชิ้นหลังช่างจะใช้เมจิกสีแดงนะคะ จะได้เห็นชัดๆ จากจุดนี้นะคะ เป้ายื่นด้านหลัง เราวัดออกมา2นิ้วครึ่ง ไม่มียางนะคะ เป็นขอบโค้งนะคะ ขอบโค้งช่างมีลงไว้นะคะ EP ที่76 แต่ถ้าไซส์เล็ก อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าไซส์เล็กจะเป็นขอบตรงก็ได้นะคะ จากมุมเราวัดเข้าครึ่งนิ้ว อันนี้สำหรับไม่มียางนะคะ จุดนี้เราวัดลงครึ่งนิ้วค่ะ ในส่วนของเส้นกลางเป้าเราวัดเข้า 2 นิ้ว เส้นกลางเป้านะคะ ได้แล้วตีมา เป็นเป้า ด้านหลังนะคะ สีแดงนี่จะเป็นเป้าด้านหลัง เราทำอยู่ในแผ่นเดียวกัน เวลาเสร็จแล้วก็จะไปก๊อปนะคะ เป็นชิ้นหน้าชิ้นหลัง จากจุดนี้เราวัดขึ้น 1 นิ้ว จุดที่วัดขึ้น 1 นิ้วเนี่ยไม่ตายตัวนะคะ เวลาเราวัดเป้าเนี่ยเราเช็คเป้าเนี่ย เขาสามารถปรับลงได้นะคะ เอว 32 หาร 4 นะคะ เท่ากับ 8 นิ้ว บวกเกต 1 นิ้ว 9 นิ้ว วัดมาเลยค่ะ จากมุมนี้ 9 นิ้ว จากมุมนี้นะคะ 9 นิ้ว เราแบ่งครึ่งเลยค่ะ 4 นิ้ว อันนี้ 9 นิ้วนะคะ แบ่งครึ่ง 4 นิ้วครึ่ง วางเป็นมุมฉาก เกล็ดหลัง 4 นิ้วค่ะ เกล็ด 1 นิ้วนะคะ เราแบ่งครึ่ง ข้างละครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว เป็นเกล็ดด้านหลังนะคะ สีแดง สะโพก 40 หาร 4 10 นิ้วนะคะ ชิ้นหลังเราจะบวกครึ่งนิ้ว ชิ้นหน้าไม่บวกนะคะ อันนี้เป็นกางเกงสำหรับไม่ใช่ยางยืดนะคะ เป็นเกล็ดตายหน้าหลัง วัดมาค่ะ 10 นิ้วครึ่ง จากเส้นเป้าหลังนะคะ 10 นิ้วครึ่ง เท่ากับกางเกงตัวนี้จะบวกหลวมอยู่ที่ 1 นิ้วนะคะ รอบตัว โค้งมาค่ะ ดูในส่วนของด้านข้าง ใช้ด้านนี้ค่ะ ใช้ไม้โค้งด้านนี้ ด้านปลายๆนะคะ ตรงนี้เราก็แต่งให้เขากลมกลืนกัน อันนี้ใช้เส้นเดียวกันเลยค่ะ ปลายขาใช้เส้นเดียวกันนะคะ ขาใน วัดออกมา 1 นิ้ว จากชิ้นหน้านะคะ วัดออกมา 1 นิ้ว เราลบไปครึ่งนิ้วทำไมถึงต้องวัดออกมา 1 นิ้ว ปกติด้านข้างเนี่ยจะออกกอกครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วนะคะ เขาก็จะได้ 1 นิ้ว อันนี้ด้านข้างเราไม่ออก เราออกฝั่งเดียวเลยค่ะ ด้านขาในนะคะ ลองวัดดูปลายขาที่เราต้องการ 18 นิ้วครึ่ง ตามที่เราต้องการนะคะ ขาใน 1 นิ้ว โค้งเป้าหลัง ในส่วนนี้ถ้าเขาหักเราออกมานิ้วกระเบียดได้นะคะไม่ให้เขาหัก ได้ในส่วนนี้นะคะเราโค้งเป้าหลัง ได้ในจุดนี้เราวัด เป้า 26 ใต้ขอบ เป้าหน้านะคะวัดจาก เส้นสีดำเนี่ยค่ะมาถึงแค่จุดนี้นะคะไม่ขึ้นไปถึงข้างบนนะคะ แค่จุดนี้นะคะ10 นิ้วครึ่ง 26ได้เท่านี้นะคะเราก็ปิดเกล็ดแต่งเอวเลยค่ะ ปิดเกล็ดหลังนะคะแล้วก็แต่งเอว ชิ้นหลังเราก็ใช้เส้นนี้นะคะอันนี้เราก็ไม่ใช้ ถ้าทำเป็นขอบโค้งนะคะเอวด้านบนเนี่ย ตัวนี้เอว32ถ้าจะเป็นขอบตรงเนี่ยใช้ได้เลยนะคะด้านข้าง แต่ถ้าเป็นขอบโค้งเนี่ย ตรงเอวด้านล่างเนี่ยเขาจะต้องมากกว่า1นิ้วอย่างเอว32ด้านล่างเขาจะ33เราก็วัดออกนะคะ ถ้าสำหรับผ้าที่ไม่ยืดนะคะแต่ถ้าผ้ายืดเนี่ย เขาก็จะยืดออกมาเองนะคะแต่ถ้าผ้าไม่ยืดเนี่ยเราก็จะวัดออกมา1กระเบียด1กระเบียดรอบเลยก็จะได้1นิ้วนะคะ สำหรับขอบโค้งที่ผ้าแบบไม่ยืดนะคะ อันนี้ดูเอานะคะ แต่เวลาเย็บเนี่ยถ้าเป็นงานหน้าร้านเนี่ย ช่างเขาก็จะเช็คอยู่แล้วนะคะเวลาจะเข้าเอวเนี่ยเขาก็จะเช็คอยู่แล้ว แต่เป็นงานด้านโรงงานเนี่ยเราจะต้องออกให้เขาเลยนะคะ ประมาณเนี้ย ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่ง ไซส์มาให้ทำให้นะคะ5ไซส์ช่างก็เลือกไซส์ใหญ่มานะคะลงให้ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ